สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel เย้
อุ้ย วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ดีดดีด ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
คึกคักมากวันนี้
ถูกต้องค่ะ และขอต้อนรับคุณอีจีเอิ
อีจีเอ
ง
เย
สำหรับแฟ้นๆบางท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ใช
หาย
กับ
่
ไป
เอิงหายไปนานมาก
30 ปีนะคะ
ก็หายไปนานพอๆกับบางทันที่ไม่ได้ขำ
ว้าย
อุ๊ย
แรงมาก
ว้าย
หยอก
แรงมาก
หยอกหยอกหยอก
ทุกคนคะ
แล้วก็
อามี่คะเอาใจจี้ใจเรา
แน่นอนว่า คุณเอิงมาก็ต้องมาพร้อมกัน comeback สุดยิ่งใหญ่ไง
ใช
ถูกต้องค่ะกับการ
่
comeback ของบังชาน
เรารอกันมาอย่างแน่นอนจริงๆนะคะทุกคน
เสียงสูงเลย
จริง
จริง
แล้วก็นี่
ตื่นเต้นว่ะ
ทุกคน
กลั้นไว้จะบอกเพื่อนๆก่อนว่าคุณเอิงไม่ได้กั้นนะคะคุณเอิงดูไปแล้ว3 ล้านรอบช่วยปั่นวิวไปแล้ว 8 ล้านวิวนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ปั่นวิว
ทั้ง Spotify ใด
ถือว่าให้พี่เอิงได้มาดูพร้อมเพื่อนเป็นอีก
ใช
จริง
มวลรวม่หนึ่งใช่ใช่
ๆอยากดูกับเพื่อนเพราะเมื่อวานดูคนเดียวโดนเพื่อนบล็อก
เออ โดนเพื่อนมิวไปแล้วจ้า
ถูก แล้วก็คุณเอิงเนี่ยน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเพราะเราอะมิวทุกอย่างนะ
เออมาบอกพวกเรามาบอกเล่าพวกเรา
เดี๋ยวทุกคนอย่าคาดหวังดิฉันเป็นแบบอาร์มี่ปลอมคนหนึ่ง
ใช่
ไม่เป็นไรพี่เอิงเราอยู่ที่
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ใจใจเรามันรัก
เดี๋ยวมา
ถูก
ดูกันจอยๆนะทุกคน
เออ ใช
จอย
อย่าคาดห่วังแบบ
ใช่ค่ะ
จอย
feel feel feel
ทฤษฎีอะไรของดิฉัน
ถูกต้อง
feel
ซึ่งวันนี้เราก็มากับเพลงชื่อว่าอะไรคะพี่เอิง
Yet to come ค่ะ
yes to come
เย่ถูกต้อง
มันมีเว้นวรรคหายใจนิดนึง
เออ
เมื่อกี้คือเพลงอะไรวะ
จังหวัด
กูแบบ
นี่ไง
ช็อต
สมมาเป็นอาร์มี่ปลอมของ
อามีบอม
ถูกมันต้อง
จริง
เฮ้ยเมื่อกี้คือ
มีเวลา
ไม่คือ
แบบช็อตชื่อเพลงอะไรวะ
เพื่อนบอกว่าพี่เต้ยแม่งโยนมาไม่ได้นัดไง
จริงไม่ได้นานนะ
อยู่ๆก็เรียกชื่อเพื่อน
เธอ
เรียว
ตกใจ
ต้องมีความพร้อมอาร์มี่ต้องกระตือรือร้นตลอด
เรียวเรียวเรียว
นี่ฉัน
เวลา
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
ใครฉันอาร์มี่ปลอม
อาร์มี่ปลอมทุกคน
เออ
เอโซคัมนะคะทุกคนตื่นเต้นมา
ขอร้อง
ตื่นเต้นมาก
ก
อยากดู
และแน่นอนว่าบัมเบิมแล้วก็สั่งงานเป็นที่
ใช่
จริงรอ
เรียบร้อย
รอดูรอดู
นะคะเดี๋ยวจะเชิญคุณเอิงเขามาแกะด้วย
มา unbox ไปด้วยกัน
แตกแต่แน่นอนช่องเราแตกแต่แน่นอนเหมือน
เต็มที่ ใช่
จริง
เดิม
ก็คือถามว่าคอนเทนต์หรอไม่ใช่เสียง
เสียง
เสียงใช่
ทุกคนคนเราทำไมต้องแกะบั้มมาเลยเสียงดังขนาดนั้นนะ
เพราะอะไรเพราะว่าช่องทั้งเจ็ด
มันอินไง
ได้ใครก็กรี๊ดงงเหมือน
มันอินเออจริง
จริง
กัน
มึงกว่าจะแกะครบอะก็คือเหนื่อยคอแตกไปอีก3 วัน
จริงเจ็บคอ รอติดตามกันได้
จริง
อ่ะมาดู
นะคะ
จริงโอ้ยตื่น
MV ก่อนวันนี้
ใช่ครับผม
เต้น
ถูกต้อง
อยากดูแล้วนะคะ
นี่มีใครแอบฟังเพลงยัง
อยากดูแล้ว
ยัง
ยัง
มาดิฉันลุ้นมากว่าเพื่อนๆจะชอบไหม
เลย
ตรง teaser ก็ไม่ได้ดูนะ
เลย
อุ้ยแต่ฉันแอบดู teaser ไปนิด
ไม่ได้ดูเราไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเลยเพราะว่าแบบ
นึง
ไม่ได้ดูอะไรเลยไม่ได้ดูอะไร
กะว่าแบบไม่ได้ดูอะไรเลย
แต่ใน teaser แบบรู้สึกว่าไม่ได้เขาไม่ได้ปล่อยอะไรออกมามากขนาดนั้นหมายถึงว่าเนื้อหรืออะไรเงี้ย
เลย
อ๋อจริงๆ teaser แทบจะไม่บอกอะไรเลยเอา
เราไม่ได้รู้ ใช่ใช่
อ่ะโอเคโอเค
จริงๆอ่ะมา
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะแต่
เอยอยากดูตื่นเต้น
ครับ
ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยค่ะ ทำไมมันดังขนาดนั้นวะ
และที่สำคัญ
จี้มัน
ฝากอาร์มี่ทุกคนนะครับ Membership ให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่
ฝากด้วยนะ
นะครับผมขอบคุณ
ใครที่อยากย้ายแอปไปมาก็สมัครได้เลยนะคะแล้วก็ตามไปดูได้
ฝากพวกนางด้วยนะคะทุกคน
ใช่
ใน playlist ของ Member เนาะส่วนใครไม่ได้เป็น
ใช่
Member ก็ตามไปดูใน Facebook นะจ๊ะ
Facebook จ้า
ใช่ครับผม โอเค พร้อมยัง
พร้อมมาก
พร้อมมาก
ไปดูกันเลยจ้า
ไปจ้าเยสุคำค่ะโอ้ยตื่นเต้น
จบไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับสำหรับ
Facebook
Membership ก็ดูใน Playlist Exclusive for Member นะจ๊ะ
ใช่
อือหือ
จัดไป
โอ้ย
หนักมาก
โอเค ฉันเข้าใจทุกอย่าง
ชอบจัง
ในเรื่องของแค่ชื่อเพลงก็คือ
อืม
Yet to Come The Most Beautiful Moment
โมเมนต์
อืม
แล้วก็พอมาดู MV ก็คือทุกอย่างมันตอบชัดเจนมากเคลียร์มากว่ามันคืออะไรก็คือ เล่าเรื่องการเดินทางที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือ Beautiful Moment จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเลือกฉากที่สำคัญของ
นี่แบบสกิป เป็น signature ของ MV ต่างๆด้วยนะ
MV นั้นๆด้วยนะ โอ้เราจำได้เลยขนาดเราอาจจะไม่ค่อยได้ดู
อืมอืม
MV ซ้ำเท่าไหร่นะอันนี้ออกตัวแต่ว่าเรา
เออเหมือนกันเหมือนกันเราไม่ค่อยได้ดู
ใช่
จำได้เลยนี่หมายความว่า
เห็นแล้วรู้สึกคุ้นเคย
คุ้นมากคุ้น
เป็นฉากที่ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริง
อืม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 
ฉากเด็ดจริงๆเพราะปกติอะฟังแต่เพลงเนาะ
จริงอย่างเช่นแบบ ฟังแต่เพลงใช่แต่พอแบบพอเห็นเป็นว่าอุ๊ยมันคืออันนี้นี่นามันคืออันนี้นะอย่างแบบตอนชิงช้าก็คือ Spring Day
อ่
นะ
ใช
า
อืม
แล้วก็จะมีตัวรูปปั้น
่
devil ใน stage งานสักอย่างหนึ่ง
รูปปั้นจริงๆรูปปั้นกับ
รูป
อยู่ใน MV เลยปะ
บางทันเยอะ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 เลย
มีหลาย MV เลยเออแล้วก็ฉากปิดตาที่พี่จินปิดตาคุณวีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตกใจ
แล้วก็มี
Blood Sweat and Tears
เอออะไรอย่างเงี้ยรถบัสสีเหลืองอะไรอย่างเงี้
ใช่
ใช่แล้วก็รถกระบะที่นั่ง
ย
นางไทยรถ
กันอะท้ายรถอะมี
คือจริงๆอ่ะเพลงนี้โดยความหมายของมันก็
อืม
อืม
คือว่าคือเขาพูดถึงแบบว่าทางการเดินทางของเขาที่ผ่านมาเนาะ
เออ
อืม
ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบสวยงามนะ
ต้องผ่านอะไรมาอืม
อืม
แต่ว่า สิ่งที่ดีที่สุดของเขาอะยังไม่มาไม่ถึงนะ
เออ yes to come
นึกออกปะหมายถึงว่าเขาเนี่ยยังแบบเหมือนเขาบอกเราอะว่าเฮ้ยมันมี
อืม อืม
มันยังไม่สุดแค่นี้มัน
ดีกว่านี้อีกนะ
อืมอืม
มันไม่สุดกว่า
ยังไม่สุดแค่นี้
อืม
นี้อีกนะบางทันไม่ได้แบบ
เออ อยู่แค่
อยู่แค่นี
จุดพีคอยู่แค่
นี้
้อืม
นี้นะจะไปได้อีกอะไรได้อีกอะไรเงี้ย
จริงๆสื่อสารกับ
จริง
แล้ว
พวกเรานั่นเอง
ใช่แล้วโดย MV อ่ะคือส่วนตัวค่อนข้างประทับใจมากคือไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นอาร์มี่ตั้งแต่แบบเดบิวต์เนาะก็เพิ่งมาเป็นแบบ
อืม อืม อืม
2-3 ปีหลังอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบดูผลงานมาอะไรมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือเราประทับใจที่เขาเอาแต่ละ MV อ่ะ
อืม
มาร้อยเรียงแล้วมันแบบพอเนื้อเพลงอ่ะกับ MV อ่ะ
เนาะ
ไปด้วยกัน
คือ
มันไปด้วยกันมัน
เราจะบอกยังไงดีคือมันเหมือนกับว่า เหมือนเราเห็นการเดินทางโดยสรุปของเขาที่ผ่านมาทั้งหมดอะแล้วเพลงเนี้ยในของเรานะสำหรับเรานะเราฟังแล้วรู้สึกแบบ
อืม
มัน feel good อะนึกออกปะแต่ว่า
มากเลย
ใช่
ทางเดินที่ผ่านมาคือแบบบาง MV บางเนื้อเพลงที่ผ่านมาบางทีมันสะท้อนความเจ็บปวดของบางท่านสะท้อนความเจ็บปวดของ
อืมอืม อืมอืม
วัยรุ่นของอะไรคือ
มันขรุขระอืม
เออ
มันมีการเดินทางที่ขรุขระมา
โห
อืมอืมอืม
ตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันมาแบบสรุปเป็นเพลงเนี้ยว่าแบบว่าเอ้ยที่ผ่านมามันแบบมันดีมากเลยนะแต่ว่า
อืม
มีดีกว่านี้อีก
เรามีสิ่งที่ดีกว่านี้ให้คุณ
อืม
อืม
รออยู่อ่ะ
ใช่
yes ค่ะ
คือแบบ อะไรเงี้ยเหมือน
Yes to come
ใช่ใช่ ใช่มันยัง
Yes to come
รอรอมัน
มาไม่ถึง
ยังไม่มาไม่
เออรอมัน
อ่ะ
ถึง
มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
best moment ยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
จริง
วันนี้พูดฉันพูดเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่มีเยอะพูดเลย
พูดเลยพูดเลย
คือเหมือนแบบเปิดมาฉากแรกที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นแบบนั่งสีขาวเรียงกัน
เออ
คือเข้าใจว่าทำเหมือนเพลง Just One Day
อือหือ
อ่าอ่า
อืม
น่าจะเคยเห็นที่เป็น
อ่า
MV ที่นั่งเก้าอี้กัน
อืม
อ่าอ่า
เรียงกันอะไรเงี้ยน่าจะ position เดียวกันอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเอ้ยเปิดได้ดีมากเหมือนแบบแล้วยุคนั้นยังเป็นยุคแบบ
อืม
อื
แรกๆที่แบบ
แรกเลย
ม
ใช่ใช่แล้วก็มามี รถกระบ
รถกระบะ
อืม
ะเนี่ยไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่า
ดิฉันคุ้นที่สุดเลยอะคือรถกระบะเนี่ย
อยู่ในจริงๆมัน ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเพลงไหนแต่ว่ามีอยู่ในยุคที่เป็น
เราว่าเราเห็นเออ
ยุคน่าจะยุคแบบอัลบั้ม Love Yourself อะ
อือหือ
อ่า
หรือว่าไม่ชัวร์นะ
อืม
เอออ้อมก็จำ MV ไม่ได้แต่อ้อมจำฉากได้
ทุกคนหรือว่า อ๋อไม่อาจจะเป็นอัลบั้มเนี่ยแหละ The Most Beautiful Life something อะ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
อือหือ
ก็จะมีช่วงที่แบบเล่าเป็น BTS Story อะเนาะเป็นแบบ
อืม
อืมอืม
มี
อืม
อืม
ทุกอาร์มี่น่าจะรู้จักกันอะไรเงี้ยน่าจะอยู่ในเพลง
อืม
Euphoria เปล่าไม่แน่ใจของน้องจองกุ๊ก
อืมอืม
อือหือ
อะไรเงี้ย ก็ซึ่ง story เดิมมันก็ค่อนข้างแบบมีความเจ็บปวดของ
อื
อืม
วัยรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นอันเนี้ยมานั่งในรถกระบะกันในวัยที่แบบเขา
ม
อ๋อ
โต
โตขึ้นแล้ว
ทุกคนโตขึ้น
แล้ว
อะ
ก็9 ปีแล้วมา
แล้วแบบ
จริง
คือแบบ moment ใน
อืม
MV เนี่ยคือเขาดูมีความสุขมีอะไร
สดใส
ใช
แบบ
่
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังมีความเป็นแบบเด็กผู้ชาย
อืม
ใช
คนเดิมอ่ะเหมือ่นในเนื้อเพลงที่มีท่อนหนึ่งบอกว่าแบบ
อืม
แบบในตัวเขายังมีแบบเด็ก
อืม
คนนั้นอยู่
อืม
อืม
เขาก็ยังเป็นเด็กคนนั้นอยู่
เด็กผู้ชายคนนั้นอยู่สมัยนั้นนะเขาไม่เคยเปลี่ยนไปหรอกถ้าเกิ
อืม อืม
อ่า
ดว่าแบบเทียบกับปัจจุบันเขาอาจจะแบบเปลี่ยนหลายๆอย่างมีพัฒนาการหลายๆอย่างแต่ว่าแบบ
อืม
โตขึ้นแต่ความเป็นเขามันก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ
ความเป็นเขามันยัง
อืม
อืม
อยู่ซึ่งจริงๆทุกคนเราก็รู้ว่าบางท่านก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรถบัสสีเหลือง
จริงมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปได้นะ อืม เออ
อ่า
รถบัสสีเหลืองก็มาจากตอนเดบิวต์เนาะเป็น
อืม
อืม
No More Dream อะไรเงี้ยเห็นแล้ว
ครับ
อืม
ก็แบบโอ๊ย
คิดถึงเนาะ
ปลาบปลื้มใจรถไฟอะไร
จริง
ใช่รถไฟเอ่ย
อย่างตู้คอนเทนเนอร์ที่คุณอ้อมบอกก็มาจาก
อืม
MV เพลง Run
อืม
อ่า
ซึ่งไอตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยไม่แน่ใจทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าในแบบ Twitter อะทุกครั้งที่แบบมีข่าวว่าบังทันจะ
อืม
comeback เนี่ยทุกคนจะไปแกะตัวเลขไอตรง
อืม
อ๋อ
ตู้คอนเทนเนอร์นั้นว่ามันแบบสื่ออะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืม
แล้วก็เลยแบบ มันก็เป็น inside joke เล็กๆเหมือนกันนะที่แบบเข้าใจกันระหว่างแบบ
ใช่คือตู้คอนเทนเนอร์มันมาบ่อยจริงสำหรับในความรู้สึกเราเหมือน
บ่อย
ที่เห็นอยู่บ่อยๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กัน ใช่กับปีตัวเลขตรงนั้นจริงๆ
แล้วมีอีกหลายๆอย่างเลยเหมือนอาฉากคุณยุนกิเล่นเปียโนก็เป็นแบบ
อืม อืม
จริงๆเป็นฉากที่เราชอบมากเพราะว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่อยู่ใน MV หรือว่าใน story ต่างๆของบางทันอ่ะ คือเปียโนของคุณยุนกิเนี่ยจะแบบถูกเผาลุกเป็นไฟอะไร
ๆ
อืม
เงี้ยแต่
อืม
อันนี้มัน
ว่าตอนนี้
มี
สดใส
มันกลายเป็นแบบ
ดอกไม้
มาก
ใช่
เนาะ
มีดอกไม้มี
เออ
มันเหมือนกับว่าแบบสำหรับเรานะ
สีสัน
ฉากพี่ฉาก
มันเหมือนแบบว่า
พี่ก้า
พี่ก้าดีมากอืม
แบบความรักในดนตรีของเขาความฝันเขามันแบบมัน fulfill แล้วอ่ะมันไม่
อืมอืม
ใช่
ได้ถูกทำลายหรืออะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับเราเราก็แบบค่อนข้างแบบมีความหมายอะไร
เบ่งบานสุดๆอ่ะ อืม
เติบโตมาอย่างดีจริง
อย่างเงี้ยใช
อื่
ๆอืม
ม
แล้วก็โอ้ยเยอะจังเลยอ่ะทำไม
อ่ะพูด
ได้เลย
ชอบทุกฉาก
อืม
เล่ามาเลยชอบมาก
ฉากที่พี่จีนเอามือปิดตาคุณแทยองใช่ไหมก็
ครับ
อืม
คือแบบ โดยส่วนตัวแบบคือมันเป็นฉากที่อยู่ในBlood Sweat and Tears
อือหือ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะเป็นคุณแทยองปิดตา
ปิดตาพี่
ใช่
พี่จีน
พี่จิน
จิน
แล้วคือทุกคนก็จะรู้ว่าแบบ
เธอเคยดู stage
story ของเพลงนั้นอะมันจะแบบ
อืม
แบบไม่ได้เป็น feel แบบ ซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเข้ม
เออ
อืม
ข้นนิด
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
นึงอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยเปิดมาแล้วแบบเป็นเจอรถบัสอะแล้วมันเหมือนกลับไปเหมือนแบบกลับไปเจอจุดเริ่มต้น
กลับไปประจำเป็นเด็ก
อืม
อะไร
เออ
อืม
แบบเนี้ย
ใช่
อืม
แล้วเขาวิ่งไปหารถบัสกันอะไรเงี้ยแล้วก็
มีความหมาย
MV dark มากเลยนะตอน
มันก็
เออ
นั้น
ใช่
โอ้โหหนักเลย
ใช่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  ทุกคนอะไรเงี้ยก็
อืม
เป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบ
ครับ
ดีอะทำมาก็ยิ่งฟังก็ยิ่งมีความสุขคือเรารู้สึกว่า
อืม
MV ค่อนข้างอาจจะแบบ ไม่ได้ relate กับคนทั่วๆไปมากแต่ว่าถ้าใครที่เคยดูอาร์มี่แน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่เคยดูผลงานของบังทันมา
relate กับอามี่ อืม
ก็จะ
บ้างอย่างที่บอก
ก็
เข้าใจ
ก็จะแบบจำ signature ได้ว่าเฮ้ยมันมาจาก
จะจำได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เพลงนี้นะมันมาจากอะไร
ใช
อืม
อย่างนี้อะไรเงี้ย
่เป็นความตั้งใจเลยเนาะ
อืม
ใช่เราก็เลยว่าแบบ
มันดีมากเลย
จริง และแบบด้วยทำนองเพลงเนื้อเพลงอ่ะฉันว่าเป็นเพลงที่ดีมากเลยนะคือแบบว่าอาจจะไม่ได้หนักมากแต่ว่ามัน
จริง ฉันว่า ฟังสบายมาก
ให้ถึงมันเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงๆกับการที่เราติดตามเขามาหรือว่าการที่เราได้รู้จักเขาอ่ะ
จริง ความหมายเอ่ยอะไรเอ่ย
emo อยู่นะ
ใช่
เรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ relate ต่อ
อืม
ใช่
ชีวิตของเขาจริงๆแบบ
อืม
อืม
คือส่วนตัวแล้วเนี่ยที่เรามาแบบมาติดตามบางทันเนี่ยอย่างหนึ่งนะคือเรารู้สึกว่า signature ของเขาอะคือการทำเพลงที่แบบ
message
relate กับตัวเขา
อืมถูก
อืม
เราจะรู้ว่าแบบว่าเอ้ยเพลงนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกในช่วงชีวิตนั้นๆ
ต้อง
อืม
ของเขาอะตั้งแต่สมัยก่อน
สิ่งที่เขาจะสื่อนะตอนนั้นเนาะมัน
ใช่
อืม
คืออะไร
ใช่ใช่อย่างเพลงเนี้ยอะเราฟังเราก็รู้เลยว่าเออใช่อะมันใช่ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จอะไรมากมายมีแฟนคลับมากมายแล้วนะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขายังไม่ได้อยากหยุดอยู่แค่นี้นะเขา
อืม อืม
อืม
อยากจะไปต่ออยากแบบเขารักในเสียงดนตรีอยากจะแบบสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้แฟนคลับอะไรอย่าง
อืมไปต่อ อืม
อืม
เงี้ยก็แบบเลยแบบว่าเออมันก็ relate อะแล้วพอเราฟังเราก็ในฐานะแฟนคลับเนาะเราก็แบบเออรู้สึกดีอะไรเงี้ยว่าเราจะได้แบบ
อืม
จริง
ติดตามผลงานเขาต่อไปเรื่อยๆ
จริง
เออเออมันเป็นความ
ซาบซึ้ง
emo ที่ไม่ได้เศร้า
จริงจริงมีความสุข
มัน fulfill มัน
ใช่ทุกคน
มีความสุข
มัน
fulfill
มันเป็น
เต็มไปด้วยความรู้สึก
ใช่
เนาะ
ประทับใจผูกพันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เราจำได้เลยอะว่าแบบ จริงเพราะว่า เราอะบอกพี่เอิงว่ามึงกูจะขอมิวมึงก่อนนะแล้วก็ขอมิวทุกคนที่เป็นอาร์มี่ที่ดิฉัน
ใช่ กูมิวเลย
follow อยู่เพราะว่า
เออ
คิดว่าหลบไม่ได้ทุกคนคิดออกปะแล้วคือรอบตัวเนี่ยก็ต้องทักไปบอกว่ามึงกูได้ถ่ายวันเสาร์ขอร้อง
ดิฉันก็บอกทุกคนว่า หลบไม่ได้หรอกเพราะว่า
อย่าเพิ่งมาบอกอะไรทั้งนั้น
เออไม่ว่าจะมีอะไรดีแค่ไหนนะคะก็อย่าเพิ่งบอกอะไรเงี้ย
ใช่ในทางนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ส่งอะไรให้เพื่อนๆดูเลยเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาดูเองแบบอยากให้ได้แบบความรู้สึกแรกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นอะไรที่เราหลุดเขาเรียกว่าอะไรหลุดโมเขาพูดไม่รู้เรื่องเป็นอะไรที่เราไม่โดน spoil
ใช
ไม่โดนเลย
เลย
่
ดีใจ
มึง
ใช่ใช่
ด้วย
มันไลฟ์ไปเลยเว้ยเพราะกูแบบมิวทุกอย่างแล้วคือไลฟ์ไปเลยแบบไม่เห็นอะไรเลย
เนาะ ใช่ มิวทุกอย่างจริงๆอย่างรอบคอบมากแล้วก็อันเนี้ยเราไม่โดนอะไรเลยจริงๆแม้แต่
ใช่ ไม่โดนอะไรเลย
จริง
เมโลดี้เดียวแล้วก็
ไม่เห็นอะไรเลย
สิ่งที่ก่อนมาดูมีข้อมูลอยู่อันเดียวคือพี่เอิงไลน์มาบอกในกลุ่มว่าต้องเป็นเพลงที่อ้อมชอบแน่ๆเป็นเพลง
ใช
อืม
สไตล์ที่กูชอบอะไรเงี้ยซึ่งแบบจริง
่
ชอบเลย
เพราะคุณอ้อมอาจจะชอบเพลงสไตล์นี้ของบางทัน
เขาเป็นสไตล์เพลงแบบนี้ ใช
ใช่
่
อย่างคุณเพลงของอ้อมคือแบบ
เราจะบอกว่า
Spring Day
ใช่ใช่
เออ
เอย Life Go On เอยเลย
ถูกถูก
ใช่
แบบว่าเอ้ยเพลงเนี้ยคุณอ้อม
ถูก ใช
ชอบแน
ต้องชอบแน่รี่บแบบไลน์บอกคุณอ้อมคุณอ้อมแบบคุณชอบเพลงนี้
่ใช่ใช่ อ
ๆชอืบ
แน่ๆ
มใช
แน่ๆเพราะว่าแค่
แบบเพลงดนตรี
่
ขึ้นมาเมโลดี้แรกคือชอบเลยเป็นแนว
แบบนี้
จริง
ดนตรีแบบที่เราชอบเลยอะแบบ
อืม เออเป็นเพลงสไตล์บางครั้งที่เราชอบจริงๆอย่างที่เพื่อนๆรู
ฟังแบบ ฟังแบบสบายเปิดได้ทั้ง้วันแบบวนไปอะทุก
เนาะ
นี่แหละค่ะทุกคน
คนคือแบบชอบ
มันเป็น
บางทัน
มาก
เพลงที่เต็มไปด้วยแบบ
นะคะเราสามารถทำเพลงได้หลากหลายแนวให้ทุก
เนาะ
เออ
คนได้ชื่นชอบ
เฮ้ยดีใจที่เขาเลือกเพลงนี้เป็นเพลง title นะเราว่า
เออ จริงจริงจริง
มันทะลักมากเลยอะความรู้สึกแล้วก็
fulfill ใน
ใช่
ความแบบมวลรวม
ความรู้สึกเรา
แล้วเหมือนแบบว่าทุกท่อนที่แต่ละคนร้องอ่ะมันก็
ต่าง
แทนความเป็นตัวเองที่เขาถ่ายทอดออกมาก็คือแบบไม่ว่าท่อนไหนก็ตามอ่ะจะมีความเป็นตัวตนเขาในท่
จริง message ที่เขาจะพูด
อนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอืม
ซึ่งเป็นอย่างนั้นเสมอเลยนะ
ใช่
บางทันเองแบบมันจะมีสิ่งที่เขาอยากพูดเนาะแล้วก็ตัวแทนที่เขาเอามาเล่าในแต่ละครั้งอะมันก็ค่อนข้างแบบ
อืม
เป็นตัวน้องจริงๆด้วยค่วามที่น้องมีส่วนร่วมอะไรเยอะด้วยแหละ
ตัวตนใช
อ่า
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทุกอัลบั้มเราเห็นความตั้งใจตรงนั้นจริงๆแล้วก็แบบสัมผัสได้จริงๆเออเป็นอีกเพลงที่ชอบมากเลยอ่ะชอบจริงๆ
มาก มันสมการรอคอยเนาะ
จริง
อืม
สมการรอคอยที่ทุกคนทั้งอาร์มี่และแบบหลายๆคนรอคอย
แบบรอคอยการ comeback อย่างยิ่งใหญ่
ใช่ใช่เป็น
และ9 ปี
เปิดตัว
เพลงแบบ
ก็เป็นอะไรที่
แกรน
โอ้
นานอยู่เนาะ
ใช่9
จริง
ใช่ 9
ปี
9 ปีคือ
ปีแล้วทุกคน
เป็นอะไรที่ขนลุกอยู่แม่
จริงนี่ก็คือเหมือนมาบอกเล่าเรื่องราวจริงๆอะ
9 ปีแล้วแต่ว่า best moment is yet to
ถูก
เออ
come
ยัง
นะ
yes to come
ไม่มา
เรายังต้องอยู่เฝ้ารอดูเขาต่อไปเอ่
โอเค ใช
ฉันจะ
ชอบจัง
อทุกคน
ต้องรักษาสุขภาพเพื่อ
อย่างม
จริง
support น้องๆ
าก
มาก
ฉันยังตุยไม่ได้
แล้วก็หยอดกระปุกวนไปอย่างนี้
หยอดกระปุกวนไปจริง
ใช
ทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงในอัลบั้มกัน
่
ๆเออ
ด้วย มีเพลงที่แบบเป็นแรปที่แบบสนุกสนานถูกใจทุกคนเนาะ
อืม
ที่ทุกคนที่อาร์มี่กำลังแบบอยากรอคอยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
แล้วก็เพลงซึ้งๆอีกใช่ ใช่ทุกคน
เออ
ไปฟังกัน
ชอบมากเลย
ไปฟังกันเยอะๆนะคะตามสนับสนุนกันด้วยเนาะเป็นอีก
จร
ใช่
ซิงเกิลหนึ่งที่โหคิดว่า
ิง
ซาบซึ้ง
แต่นะคอมเมนต์น่ะแต่แน่ๆเลยนี่แบบอยากไปอ่านเลยว่าตัวต้น
ใช่
อืม
คลิปอามีจะพังพูกันแค่ไหนเนาะ
ใช่ ทุกคนมาแชร์กันได้
ถึงเวลาที่เราจะได้ไปร่วงรู้ทุกฉากแล้วอย่างจริงจังนี่ขอบคุณเอิงมากที่แบบ
จริง
อดทนอดกลั้น
เอิงได้มาอธิบายเพราะว่าถ้าเอิงไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ยเราจำฉาก MV ไม่ได้แต่เราจำฉากได้แต่เราจำ MV ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่จะจำ
ใช่
จริงๆอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดู
เพลงไม่ได้
MV บางทันบ่อยเท่าไหร่จริงๆ
คือจริงๆ
จริง
นะแต่เราฟังเพลงอะบ่อย
อ่ะมันมี detail อีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นชุดที่ใส่หรือ
อืม
คุยชุดดีมากนะ
แบบท่าทางของน้องอะไรอย่างเงี้ยใน MV หลายๆอย่างก็เป็น
ฉัน เออเออเออ
รีเลท
ท่าเดิมกับที่เคยใช้เลยแหละเออก็
ครับ
อืม
มีอะไรเงี้ย
position ที่เขานั่งด้วยคือเราว่ามันอย่างนี้เลยอะ
ใช่เออ จริงๆมันค่อนข้างแบบโอ้ย
เออ
detail เยอะมากเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ใช่
มี Easter egg
Easter egg
ตัวเองตัวเอก
ต้องดูหลายๆรอบนิดนึง
แท็กที่มีไว้ได้เวลากลับมาแล้วค่ะ
ใช่
จริง
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
จะขอ
จะไปตามอ่าน
ไปปลดก่อนเดี๋ยว
ใช่
ขอความรู้จากอาร์มี่ทุก
ไปปลดก่อน
หรือน้องๆคน
คน
จริง
ไหนล่วงรู้อะไรมากกว่านี้
ก็มา
ก็มา
ก็คือ
บอกเราได้
แชร์กันได
มาได้เลย
หรือว่าเอิงพูดอะไรผิดแบบ
้
relate ผิดก็มาบอกกันหน่อยนะจะได้รู้ด้วยอันนี้ก็
ใช่ต้องขอโทษด้วยนะคะแบบ
มาอธิบายกันได้เลย
คือแบบ feel เลยอ่ะ
แลกเปลี่ยนกันเนาะ
จริง
เออ
อืม
แลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะคะในคอมเมนต์นะตามอ่านทุกอันเลยนะคะตามมาบอกกันได้ว่าพี่คะจริงๆตรงนี้มีอันนี้อย่าง
เอ้ยตรง
อืมอืม
งี้งี้งี้เออ
นี้มันอย่างนี้นะคะพี่เราก็อยากรู้ด้วยเนาะบางทีแบบว่า
ใช่
จริง
เออแบบ
เดี๋ยวเรา
ได้ หลายๆมุมมองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปวนดูอีกหลายๆรอบ
ใช่ค่ะ
จริงเพลงดีมากฝากน้องๆด้วยค่
ชอบมาก ชอบมาก
เย้
ะ ขอให้เปรี้ยงเปรี้ยงปังปังแล้วก็แน่นอน
จริง
ปังปังเปียงเปียง
นะคะคำนี้ก็ยิ่งใหญ่อีกแล้วเรามารอติดตามกันว่าน้องๆจะมีอะไรมาให้เราดูอีก
อืม จริงรอคอยนะ
ใช่แล้วก็คอนเทนต์บางทันมาทุกวันพุธแน่นอนนะคะฝากด้วยจ้า
มาอีกแน่แหละ
จ้า
ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะ
อยากได้บ้างแล้ว
จริง
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
รอ unbox นะ
บ๊ายบาย